การตั้งเป้าหมายเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นโฟกัสได้ถูกจุด การโฟกัสไปที่เป้าหมายก็จะทำให้เรานั้นได้รู้ว่า เรานั้นกำลังลงมือทำอยู่ไม่ได้หลุดออกจากสิ่งที่ไม่ใช่เป้าหมายของเรา การที่เรามีเป้าหมายนั้นทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราลงมือทำนั้นไปถึงจุดไหนแล้วบ้างกลางทางหรือยังหรือว่าเรากำลังจอดและหยุดอยู่กับที่ การที่เราทำสิ่งต่างๆไปเรื่อยๆแบบไม่มีเป้าหมายมันก็จะไปเรื่อยๆ แบบนั้นจะไม่พบว่าความสำเร็จอยู่ตรงไหน การตั้งเป้าหมายไม่จำเป็นต้องเป็นระยะยาวนะคะเอาระยะสั้นๆก็ได้ยกตัวอย่างเช่น อีกสามเดือนข้างหน้าคุณจะเป็นอย่างไรบ้างคะเป้าหมายของคุณจะไปถึงตรงไหนแล้ว การดำเนินทางที่จะไปให้ถึงจุดหมายปลายทางของคุณอยู่ที่จุดไหนแล้ว คุณอาจจะต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเพื่อให้คุณนั้นไปถึงจุดหมายของคุณได้อย่างสำเร็จ คุณอาจจะต้องมีออปชั่นเสริมอะไรต่างๆในชีวิตของคุณเพื่อให้พบกับความสำเร็จชีวิตที่ไม่มีเป้าหมายคือชีวิตที่ดำดิ่งสู่ความตายมีผู้ใหญ่คนหนึ่งพูดกับลินไว้แบบนี้ค่ะลินก็คิดอยู่ว่าเขาอาจจะพูดเพื่อกระตุ้นให้เรานั้นมีที่มาที่ไปของชีวิตการดำเนินชีวิตไปแบบมีเป้าหมายหรือว่ากระตุ้นให้เราทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเราไม่ให้เราอยู่นิ่งๆไม่ให้เราอยู่เฉยแต่สำหรับลินคำพูดที่เปรียบเปยนี้เป็นเรื่องจริงในการดำเนินชีวิตของคนเราถ้าเราไม่มีเป้าหมายเราจะดำเนินชีวิตไปแบบ ไร้จุดหมายไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆในสิ่งที่เราทำอยู่ไม่มีจุดจบไม่มีความสำเร็จเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายในสิ่งที่เราต้องการที่จะไป และในหลายๆครั้งชีวิตที่ไปเรื่อยๆเราก็มักจะประสบปัญหา มีเหตุการณ์มีความฉุกเฉินเข้ามาในชีวิตของเราสิ่งเหล่านั้นยิ่งทำให้เราไขว้เขวไปใหญ่เพราะเราไม่มีเป้าหมายที่จะไปเราไม่มีจุดที่เราจะยืนเซไปกับปัญหาที่เราเจอเซไปกับความฉุกเฉินที่ได้รับเข้ามาในชีวิตของเรา และหลายครั้ง เหตุการณ์ปัญหาความฉุกเฉินเหล่านั้น ทำให้เรานั้นสิ้นหวัง ในชีวิตของเรานั้นไม่สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้สำหรับชีวิตของเรานั่นเองทำให้เราไม่รู้ว่า เราจะดำเนินชีวิตต่อไปเพื่ออะไรเราจะอยู่ไปทำอะไร การตั้งเป้าหมายเป็นสิ่งที่ดีในชีวิตของเรานะคะคุณมีความฝันว่าอะไรบ้างให้ความฝันของคุณนั้นเป็นเป้าหมายในชีวิตคุณสิการตั้งเป้าหมายนั้น อยู่ในวัฏจักรวงจรในชีวิตของเราอยู่แล้วไม่ใช่วงจรของชีวิตคนอื่น อย่าเอาชีวิตคนอื่นมาตั้งเป็นเป้าหมายของเราเราดูชีวิตของเราว่าเป็นอย่างไรบ้างให้การตั้งเป้าหมายนั้นอยู่ในวัฏจักรการใช้ชีวิตของคุณในทุกๆวันค่ะในการตั้งเป้าหมายก็ไม่ยากเลย เราลองหลับตาลง ลองคิดดูว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร สิ่งที่คุณอยากจะเป็นคืออะไร สิ่งที่คุณอยากจะได้คืออะไร ให้สิ่งเหล่านั้นมาตั้งเป็นเป้าหมายได้ และอย่าลืมนะคะ ว่าในการตั้งเป้าหมายให้มีความสุขด้วย ที่จะทำให้เป้าหมายนั้นสำเร็จ อย่าลืมและอย่าละเลยความสุขของคุณนะคะ เพราะในการเดินทางให้ไปถึงความสำเร็จในเป้าหมายนั้นๆ ให้เต็มไปด้วยความสุข ถึงแม้ว่าการตั้งเป้าหมายนั้นจะไม่สามารถการันตีได้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือไม่ แต่แน่นอนว่าสิ่งที่คุณได้จากการตั้งเป้าหมาย คือประสบการณ์ประสบการณ์ในชีวิตของคุณ ประสบการณ์ที่คุณได้รู้จริง ได้ลงมือทำจริง และได้รู้ถึงผลลัพธ์ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เป็นการก้าวสเต็ปในชีวิตคุณ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ใช่ความสำเร็จในชีวิตยังไปไม่ถึงเป้าหมายที่คุณได้ตั้งไว้ก็ตาม แต่อย่างน้อยคุณก็ได้ลงมือทำแล้ว วันนี้เรามาตั้งเป้าหมายกันดีกว่าค่ะ ให้เป้าหมายของคุณเป็นเป้าหมายแห่งความสุขในชีวิตนะคะ ขอให้คุณดำเนินชีวิตด้วยความสุข
เอาเลยพี่เอาใหม่กี่รอบก็ได้เนี่ย
ชีวิตที่ไม่ชีเออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ชีวิตที่ไม่มีเป้าหมายคือชีวิตที่ดำดิ่งสู่ความตาย